สวัสดีครับผมจาก เอ็น เอส Audio นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ Recall นะครับ หรือว่าการเรียก preset มาใช้ของตัว processor marani สองหกศูนย์ พี นะครับ มาดูกันว่า จะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ปุ่มแรกที่จะต้องกดนะครับ Utility นะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดปุ๊บ หน้าจอแสดงผลขึ้นมานะครับ ให้เลื่อนเมาส์ตรง volume ตัวใหญ่นะครับหนึ่งครั้งหมุนไปทางขวานะครับ ก็มันจะถามว่าโปรแกรม Utility ก็กด Enter นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บหนึ่งครั้ง อาจจะถามว่า Recall Preset หรือไม่กด Enter อีกหนึ่งทีครับปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะมี preset ที่เราทำไว้ขึ้นมานะครับ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เป็น สอง way stereo นะครับ หมุน อ่า ตอนนี้จะเป็น พี ศูนย์ สอง นะครับ สาม way stereo สมมุติว่าเราจะใช้ สาม way stereo นะครับ ก็กด Enter อีกหนึ่งทีครับ มันจะถามว่าต้องการ recall นะครับ หมายถึงว่าเรียกโปรแกรม สาม way ตัวนี้มาใช้ไหมนะครับ ก็กด Enter อีกหนึ่งทีครับ หลังนั้นก็รอครับ loading โอเคครับ กด E S C ออกมานะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครื่องก็อยู่ในโหมดของ สาม way stereo นะครับ เพียงแค่นี้เองนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ